โดยมีอุดมคติและจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือประโยชน์สุขของทุกคนในชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กนิกาแก้วใสบรรณาธิการข่าว จันทิมาเจษฎาจิตพัฒนา และบุญมาศรีมาศอ่าน
คุณกำลังฟัง Mitikhao 90.5 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
อยากมีสุขภาพที่ดี อยากกินดีอยู่ดี อยากมีอากาศที่ดี ทุกความอยากจะเป็นจริงได้ แค่เราลงมือปลูก เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ปลูกแล้วแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่อนาคตที่เป็นจริง มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปลูกที่ใจ เปลี่ยนเพื่อเมือง ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
อีกครั้งกับโอกาสการลงทุนในศูนย์กระจายสินค้าและโรงงานระดับพรีเมียม บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ถนนบางนาตราดและแหลมฉบัง ในพื้นที่ EEC มั่นคงด้วยรายได้จากกลุ่มผู้เช่าชั้นนำกับกอง Trust WHART เพิ่มทุนครั้งที่ 5 เสนอขายผู้ถือหน่วยเดิมวันที่ 2-6 และ 9-12 พฤศจิกายน และบุคคลทั่วไปวันที่ 2-6 และ 9-13 พฤศจิกายนนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกสิกรไทยคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
1 กิโลเมตร 100 กิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุล โชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 9:45 ถึง 10 โมง ในรายการ Global ASEAN ทาง Mitikhao 90.5 Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทาง Mitikhao 90.5 ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันพุธที่ 21 ตุลาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังครับนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง2สัปดาห์แล้วครับก็จะถึงวันชี้ชะตานะครับว่าระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนคุณปู่2คนนี้ใครจะมาวินนะฮะแต่ก่อนอื่นครับในวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐหรือว่าเช้าวันศุกร์ตามเวลาในประเทศไทยก็จะมีหนึ่งในอีเวนต์ใหญ่ทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการดีเบตหรือว่าการประชันวิสัยทัศน์ครั้งที่2และครั้งสุดท้ายครับซึ่งนี่ถูกมองว่าอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผู้ท้าชิงทั้งสองคนนะโดยเฉพาะฝ่ายทรัมป์ที่ผลโพลเนี่ยตกเป็นรองไบเดนมาตลอดจะสามารถเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศได้นะครับก็อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับในรายการของเราในตอนที่ผ่านๆมาครับว่าการดีเบตนั้นจริงๆแล้วต้องมีทั้งหมด3ครั้งด้วยกันแต่ว่าครั้งที่2เนี่ยถูกยกเลิกไปนะครับ เนื่องจากทางคณะกรรมการจัดงานดีเบตเขามีมติให้จัดขึ้นแบบออนไลน์เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายครับเพราะว่าพอดีเบตครั้งแรกเนี่ยเสร็จไปได้ไม่กี่วันปุ๊บ ทางโดนัลด์ทรัมป์นะฮะก็ประกาศว่าตัวเองติดโควิด -19 หลังจากนั้นไม่ถึง1สัปดาห์ทรัมป์อ้างว่าตัวเองหายป่วยแล้วนะฮะไม่มีโอกาสในการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นอีกต่อไปแต่ฝ่ายไบเดนซึ่งไบเดนเองเนี่ยอายุก็เกือบจะ80แล้วก็ไม่สบายใจนะครับยังคงไม่เชื่อใจทรัมป์สุดท้ายคณะกรรมการก็เลยมีมติให้จัดแบบออนไลน์แต่ทรัมป์ก็ไม่ชอบนะบอกว่าจัดแบบออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการดีเบตแบบตัวต่อตัวไม่เข้าร่วมซะดีกว่านะครับสุดท้ายการดีเบตครั้งที่2ที่ตอนแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่15ตุลาคมก็เลยถูกยกเลิกไป สุดท้ายครับก็เลยเหลือดีเบตอีกแค่ครั้งเดียวก็คือวันที่22ตุลาคมนะครับโดยฝ่ายทรัมป์นะก่อนหน้านี้จริงๆมีการเสนอวันที่29ตุลาคมสำหรับดีเบตครั้งที่3ด้วยแต่ฝ่ายไบเดนก็ไม่โอเคนะฮะเพราะว่า29ตุลาคม ดูจะใกล้วันเลือกตั้งมากเกินไปครับการเลือกตั้ง3พฤศจิกายนคืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงตอนนี้ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าประชาชนคนอเมริกันเนี่ยเขาเลือกตั้งล่วงหน้าไปเยอะมากๆเลยนะฮะ สถิติล่าสุดเนี่ย มีคนอเมริกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว มากกว่า35ล้านคนนะครับ35ล้านคนนี่เยอะขนาดไหนต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับในปี2016ตอนนี้ เอาเฉพาะคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย คิดเป็นมากกว่า 25% แล้วนะฮะหรือมากกว่า1ใน4ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเมื่อ4ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าการเลือกตั้งปีนี้อาจจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งอาจจะทำสถิติผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในรอบมากกว่า150ปีก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ครับในการดีเบตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การดีเบตประธานาธิบดีของสหรัฐในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือการปิดไมโครโฟน ของฝ่ายตรงข้ามขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยเขากำลังตอบคำถามเขากำลังแสดงวิสัยทัศน์อยู่นะครับหลังจากที่ดีเบตครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 29 กันยายน ถูกวิจารณ์แบบหนาหูเลยนะครับใครก็ตามที่เปิดทีวีหรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูการดีเบตครั้งแรกแทบจะทุกคนเลยครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฟังไม่รู้เรื่องครับเพราะทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนด้วย พูดแทรกกันตลอดเวลาครับคือในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยกำลัง พูดแบบแสดงวิสัยทัศน์ตอบคำถามพิธีกรอยู่เนี่ยอีกฝ่ายก็แทรกออกมานะครับ เชื่อหรือไม่ว่ามีคนไปนับมาจริงๆครับท่านผู้ฟัง ว่าทรัมป์เนี่ยได้พูดแทรกไบเดน พูดแทรกพิธีกรด้วยนะครับในช่วงการดีเบตครั้งแรกที่มีความยาวประมาณ90นาทีหรือว่า1ชั่วโมงครึ่ง มากถึง128ครั้งครับ1ชั่วโมงครึ่งทรัมป์พูดแทรกมากถึง128ครั้ง หรือถ้าเราเอามาเฉลี่ย ทุกๆ1นาทีทรัมป์ต้องพูดแทรกไม่ไบเดนก็พิธีกรเนี่ยนะฮะอย่างน้อย1ครั้ง จนกระทั่งประโยคที่หลายคนจดจำได้มากที่สุด จากการดีเบตครั้งแรกก็คือการที่ไบเดนเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ถึงกับทนไม่ไหวนะฮะเอ่ยปากถามทรัมป์ว่า Would you shut up man นะฮะก็คือคุณหุบปากเป็นไหมนะฮะนั่นเลยกลายเป็นประโยคที่คนดูนะครับหลายสิบล้านคนทั่วสหรัฐเนี่ยจดจำได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นพอมาดีเบตครั้งนี้ที่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นอีกครั้งที่ ทั่วโลกจับตาเรียกว่าเป็นดีเบตนัดหยุดโลกเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการจัดงานดีเบตที่ก่อนอื่นต้องย้ำกับท่านผู้ฟังนะครับว่าคนที่เขาจัดงานดีเบตขึ้นเนี่ย ไม่ได้ฝักใฝ่ทางการเมืองไม่ได้เอียงเข้าหาเดโมแครตไม่ได้เอียงเข้าหาริพับลิกันเขาเป็นกลางนะฮะคณะกรรมการจัดงานดีเบตจะมีตัวแทนจากของทั้งสองพรรค มาทำงานร่วมกันแบบนี้มานานกว่า30ปีแล้ว คณะกรรมการที่เป็นกลางทางการเมืองนี้นะครับในที่สุดก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนกฎ ในครั้งนี้นั่นเองนะครับโดยการปิดไมค์เนี่ยต้องอธิบายแบบนี้ครับท่านผู้ฟัง การดีเบต 90 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง จะแบ่งออกเป็นหัวข้อต่างๆ ซึ่งหัวข้อก็มีการประกาศล่วงหน้าออกมาละ จะมี 5 หัวข้อบ้างละ หรือว่า 6 หัวข้อ แต่ละหัวข้อจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ในหัวข้อหนึ่งนะครับ พอพิธีกรมีการเอ่ยคำถามขึ้นมาปุ๊บ ก็จะให้ผู้ท้าชิงทั้งสองคน ได้แสดงวิสัยทัศน์ หรือว่าได้ตอบคำถามกันก่อน หลังจากพิธีกรถามไป ในตอนนี้นี่แหละครับ ที่จะให้ผู้ท้าชิงแต่ละคนมีเวลา 2 นาที ในการตอบคำถาม ตอนนี้นี่แหละ คือช่วงเวลาที่จะมีการปิดไมค์สมมุติว่าเป็นเรื่องของโควิด -19 พิธีกรอาจจะถามว่า ในเรื่องโควิด -19 เนี่ย คุณคิดว่าอะไรคือวิธีการรับมือ มาตรการที่ดีที่สุด ต้องชัตดาวน์เศรษฐกิจอีกครั้งไหม ถ้าการระบาดยังคงควบคุมไม่ได้ พอพิธีกรถามปุ๊บ สมมุติว่าถามทรัมป์ก่อน ในระหว่างที่ทรัมป์ตอบคำถามพิธีกร โดยกำหนดเวลา 2 นาทีตรงนี้ ไบเดนจะถูกปิดไมค์นะครับ ต่อให้ไบเดนพูดแทรกทรัมป์กี่ครั้งก็ตามในช่วง 2 นาทีนี้ ไมค์จะไม่เปิด คนดูจะไม่ได้ยิน แต่ว่าฝ่ายของทรัมป์นะฮะที่อยู่บนเวทีเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงไบเดนแบบเบาๆก็เป็นได้ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดพิธีกรถามไบเดนก่อน แล้วไบเดนนะฮะใช้เวลา 2 นาที ในการตอบคำถามในการแสดงวิสัยทัศน์ ในตอนเวลานั้นเองครับทรัมป์ก็จะถูกปิดไมค์ไม่ว่าทรัมป์จะพยายามพูดแทรกขนาดไหน คนดูก็จะไม่ได้ยิน แต่การปิดไมค์นี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงเวลาตอนแรกเท่านั้น ของแต่ละหัวข้อที่มีการถามนะครับ ผ่านไปแต่ละหัวข้อในตอนแรกเลยที่ผู้สมัครผู้ท้าชิง ได้มีโอกาสตอบ จะมีการปิดไมค์แบบนี้ในทุกๆหัวข้อ แต่หลังจากที่ทั้งสองคนได้ตอบรอบแรกไปแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะเปิดไมค์แบบอิสระเสรีครับ เหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา คือพอทั้งสองคนได้พูดในสิ่งที่อยากจะพูดไปแล้ว หลังจากนั้นคือการโต้ตอบกันและกันไปมา แล้วถ้าจะมีการพูดแทรกขึ้นมา หลังจากผ่านไป 2 คนคนละ 2 นาที รวมเป็นประมาณ 4-5 นาที หลังจากนั้นอีกประมาณ 10 นาที พูดแทรกกันได้ตามสบาย ตามปกติ คงจะหนวกหูเช่นเคยนะครับ ทางผู้จัดงานดีเบตก็พยายามย้ำนะฮะว่า ที่ผ่านมาเวลาที่มีการพูดแทรกกันเมื่อไหร่ เวลาผู้ท้าชิงคนหนึ่ง พูดแทรกอีกคนหนึ่งบ่อยๆ เพื่อเป็นการเกลี่ยให้ทั้งสองคน มีโอกาสในการพูดมากพอๆกัน พิธีกรก็จะทำแบบนี้นะครับ ใครที่พูดแทรกคนอื่นเยอะๆ คนนั้นจะยิ่งถูกตัดเวลา แล้วก็เอาเวลาเนี่ยไปให้กับอีกคนหนึ่งในการชี้แจงในการตอบคำถามมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เคยทำมา แล้วในการดีเบตครั้งนี้ พิธีกร ก็จะยังคงทำแบบนี้เช่นเคยนะครับ พอมีการเปลี่ยนกฎแบบนี้ต้องมาดู reaction ครับท่านผู้ฟัง ต้องมาดูปฏิกิริยา ว่าฝ่ายไบเดน ฝ่ายทรัมป์ว่ายังไง เบื้องต้นเลยนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ ยืนยันนะครับว่าทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนมีความพร้อมครับ พร้อมที่จะเข้าร่วมการดีเบตครั้งนี้ แต่ฝ่าย ผู้จัดการนะครับทีมหาเสียงของทรัมป์เนี่ยก็มิไหวครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเปลี่ยนกฎ รวมถึงวิพากษ์วิจารณ์ หัวข้อที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาถามในการดีเบตครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยฝ่ายหาเสียงของทรัมป์เนี่ย นะบอกว่าการเปลี่ยนกฎนะด้วยการปิดไมค์แบบนี้นะฮะที่มันเป็นการเปลี่ยนกฎแบบวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเนื่องจากคณะกรรมการมีความเอ็นเอียงนะครับ ไม่เป็นกลางสนับสนุนโจไบเดนนะครับคือทำแบบนี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าการพูดแทรกบ่อยๆ เป็น พฤติกรรมที่ทรัมป์เนี่ยทำเป็นประจำ แล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นสไตล์ในการดีเบตแบบดุดันของทรัมป์ด้วยซ้ำคุณมาออกกฎปิดไมค์แบบนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการลำเอียงช่วยโจไบเดนเนี่ยนะฮะคือเรียกว่า ถึงแม้จะยืนยันว่าทรัมป์จะเข้าร่วม แต่ก็ต้องแขวะฮะก็ต้องแขวะตลอด ไม่ว่าจะแขวะไบเดนแขวะกรรมการนะผู้จัดดีเบต หรือแม้กระทั่งแขวะพิธีกรด้วยนะฮะที่พิธีกรคราวนี้เนี่ยจะเป็นผู้ประกาศข่าวจากสถานีโทรทัศน์ NBC นะครับที่ฝ่ายของโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าไม่เป็นกลางนะฮะผู้ประกาศข่าวเชียร์โจไบเดนชัดเจนนะครับ ขณะเดียวกันทรัมป์ก็ออกมาบอกด้วยนะครับว่าก่อนการดีเบตครั้งนี้เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะมีการทดสอบหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งก็แล้วกันนะฮะเพื่อ ยืนยันนะครับว่าไม่ติดเชื้อแล้วจริงๆนะครับถึงแม้ก่อนหน้านี้ผลการตรวจของทรัมป์จะเป็นลบมาตลอด แต่เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวตรวจให้อีกรอบก็ได้นะฮะส่วนไบเดนเองครับเขามีรายงานว่า ไบเดนนะฮะเข้ารับการทดสอบหาเชื้อโควิด -19 ทุกๆ 2 วันนะฮะซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นลบนะครับก็ยังคงไม่ได้มีรายงานว่าไบเดนเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าฝ่าย ผู้ท้าชิงนะฮะรองประธานาธิบดีที่คู่กับไบเดนก็คือกามาลาแฮร์ริสเนี่ยถึงกับต้องรีบกักตัวเลยนะฮะหลังจากหนึ่งในทีมงานหาเสียงของเธอ ติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโควิดเนี่ยไม่เว้นฮะไม่เว้นเลยนะฮะถึงแม้จะเป็นเรื่องการเมืองถึงแม้จะเป็นศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่เชื้อไวรัสสามารถติดต่อได้ทุกคนจริงๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับที่ตะกี้บอกไปที่ทาง ทีมงานหาเสียงของทรัมป์เนี่ยออกมาโจมตีการดีเบตรอบนี้มากๆเลย ก็คือเรื่องของหัวข้อ หรือว่าประเด็นที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาถามครับ เดิมทีนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะ ทางคณะกรรมการผู้จัดงานออกมาประกาศครับว่า5หัวข้อที่จะมีการดีเบตในรอบนี้เนี่ยประกอบไปด้วย 1. เรื่องของครอบครัว อเมริกันนะครับความฝันของคนอเมริกันในตอนนี้ ยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ American Dream เนี่ยนะฮะ 2. ก็คือเรื่องของเชื้อชาติในอเมริกา ความแตกต่าง ของสีผิว ความไม่เท่าเทียมกันเกี่ยวกับเชื้อชาตินะประเด็นที่ 3 ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศหรือพูดง่ายๆก็คือเรื่องของโลกร้อนนั่นเอง ประเด็นที่ 4 คือเรื่องความมั่นคงของชาติ แล้วก็ประเด็นที่ 5 เรื่องของภาวะผู้นำ แต่ทางทีมหาเสียงของทรัมป์บอกว่าเอ๊ะลืมเรื่องหนึ่งไปหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ทางทีมงานของทรัมป์ต้องการให้ใส่เพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องของนโยบายการต่างประเทศครับซึ่งในการดีเบตรอบแรก ไม่ได้มี บรรจุไว้นะฮะไม่ได้มีบอกไว้เลยแม้แต่น้อยนะครับในการดีเบตรอบนี้ก็ยังคงไม่มีครับ โดยฝ่ายของทรัมป์เนี่ยกล่าวหาคณะกรรมการดีเบตอีกรอบนะฮะว่าการที่ไม่หยิบยกเอาเรื่องนโยบายต่างประเทศมาเป็นหัวข้อ ก็เพราะว่ากำลังต้องการช่วยไบเดนนั่นเองนะฮะเพราะหนึ่งในจุดอ่อนของไบเดนที่ฝ่ายทรัมป์มอง ก็คือเรื่องของการต่างประเทศครับ แน่นอนไบเดนมีประสบการณ์เยอะนะฮะโดยเฉพาะตอนที่เป็นรองประธานาธิบดีสมัยบารักโอบามานานถึง8ปี นโยบายในช่วงนั้นนะครับอย่างเช่นการไปผูกมิตรเป็นมิตรกับจีนก็อาจจะถูกฝ่ายทรัมป์หยิบยกมาโจมตีได้ ไปจนถึงเรื่องฉาวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับอีเมลลับของลูกชายนายฮันเตอร์ไบเดนที่อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยนะฮะมองว่านี่อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไรอย่างที่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามไปนะครับในรายการของเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวของสำนักข่าว New York Post นะครับที่บอกว่าไปได้เนื้อหาในอีเมลลับฉบับหนึ่งนะฮะเมื่อสัก5ปีที่แล้วที่ทาง หนึ่งในที่ปรึกษานะครับของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ในประเทศยูเครนเนี่ย เขียนอีเมลขอบคุณลูกชายของโจไบเดนที่เปิดโอกาสให้ตัวเขาได้พบกับผู้เป็นพ่อก็คือโจไบเดนนะครับ นั่นคือเหมือนกับว่า โจไบเดนเนี่ยใช้ตำแหน่งรองประธานาธิบดีของตัวเองเพื่อหาประโยชน์หรือเปล่าเอื้อประโยชน์ให้ลูกชายไปนั่งเป็นบอร์ดของบริษัทใหญ่ๆทั้งในยูเครนหรือว่าในประเทศจีนแล้วก็เหมือนกับให้ลูกชายเนี่ยเป็นนายหน้านะฮะหาเงิน ถ้าใครก็ตามนักธุรกิจจากต่างชาติอยากจะพบพ่อก็ต้องผ่านลูกชายก่อนแล้วก็ต้องจ่ายค่านายหน้าด้วยแบบนี้นะฮะก็ทำให้ เรื่องของการนำเสนอข่าวตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวล่าสุดที่ฝ่ายของทรัมป์พยายามจะหยิบเอามาโจมตีโจไบเดนในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนโยบายต่างประเทศสำหรับทรัมป์ถึงแม้หลายคนอาจจะมองว่าทรัมป์เนี่ยมีจุดอ่อนเยอะนะฮะในเรื่องของการต่างประเทศนะฮะเพราะว่า อย่างโจไบเดนเนี่ยก็จะโจมตีทรัมป์นะฮะว่า พันธมิตรเดิมที่เคยสนิทสนมกับสหรัฐโดยเฉพาะในยุโรปพอทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บกลับไปแตกคอกับบรรดาพันธมิตรเหล่านี้ไปทะเลาะกับนายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลไปทะเลาะกับอดีตนายกเทเรซาเมย์ของอังกฤษไปทะเลาะกับนายกจัสตินทรูโดของแคนาดา ในขณะเดียวกันทรัมป์กลับไปผูกมิตรกับบรรดาประเทศที่เป็นศัตรูของสหรัฐอย่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียหรือแม้กระทั่งคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือก็ตามนะครับคือไบเดนก็เลยพยายามจะโจมตีทรัมป์ตรงนี้ด้วยที่ผ่านมานะครับว่าทำให้ มิตรเนี่ยกลายเป็นศัตรูแล้วหันไปคบกับศัตรูนะฮะคบกับผู้นำของประเทศที่เหมือนกับเป็นผู้นำแบบเผด็จการนะครับทีนี้ในนโยบายต่างประเทศเนี่ยฝ่ายทรัมป์ก็มองว่าตัวเองก็มีดีเหมือนกันนะฮะหนึ่งในสิ่งที่ฝ่ายของทรัมป์อาจจะพยายามชูขึ้นมาเป็นจุดเด่นได้ก็คือ เรื่องของการคุยกับคิมจองอึนนั่นเองนะถึงแม้ว่าความคืบหน้าในการปลดนิวเคลียร์จะแทบไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยเนี่ยนะฮะแต่อย่างน้อยทรัมป์ก็อาจจะอ้างได้ว่าเขาป้องกัน หยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือได้ด้วยการไปพูดคุยกับคิมจองอึนถึง3ครั้งมีการแลกเปลี่ยนจดหมายกันมากกว่า 10-20 ฉบับนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับประเด็นอิสราเอลที่สหรัฐมีจุดยืนนะฮะในยุคของทรัมป์เนี่ยเป็นมิตรกับอิสราเอลชัดเจนแล้วล่าสุดเลยกับการที่สหรัฐเหมือนกับเป็นคนกลางช่วยให้หลายประเทศในโลกอาหรับในตะวันออกกลาง ประกาศสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้นมานะครับรวมไปถึงเรื่องการ ถอนทหารนะครับออกจากหลายสมรภูมิที่คนอเมริกันเนี่ยเขาไม่ชอบนะเขามองว่าสหรัฐจะไปยุ่งทำไมนะฮะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานเกินไปแล้วเนี่ยนะฮะอย่างเช่นในสมรภูมิอัฟกานิสถานหรือว่าซีเรียเป็นต้นนี่ก็คือ นะฮะเรื่องราวต่างๆสาเหตุต่างๆที่ทำให้ทีมงานของทรัมป์อยากจะให้เอาเรื่องของการต่างประเทศนี่แหละครับไปใส่ในการดีเบตในเช้าวันศุกร์นี้ตามเวลาของบ้านเราแต่ คณะกรรมการนะฮะในการจัดงานดีเบตเนี่ย เขาก็มีการประกาศหัวข้อออกมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ ฝ่ายทีมหาเสียงของไบเดนก็ยืนยันตรงนี้นะฮะบอกว่าการกำหนดหัวข้อไม่ใช่สิทธิ์ ในการเลือกของไบเดนหรือของทรัมป์คนที่มีสิทธิ์ในการกำหนดหัวข้อมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือพิธีกร ทีมหาเสียงของทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันล่วงหน้าแล้วนี่นะฮะว่าจะให้สิทธิ์ขาดนี้ กับพิธีกรของการดีเบตแต่ละครั้งในการเลือกหัวข้อด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสนอไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมหัวข้อนี้ไม่หยิบยกทำไมหัวข้อนี้ถึงหยิบยกขึ้นมาแล้วฝ่ายทีมงานหาเสียงของไบเดนเนี่ยก็โจมตีทรัมป์กลับไปด้วยนะครับบอกว่าที่เอะอะก็ออกมาวิจารณ์กฎระเบียบเรื่องการปิดไมค์เอะอะก็ออกมาวิจารณ์เรื่องการไม่หยิบเอาหัวข้อนโยบายต่างประเทศมาใส่เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อต้องการเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าเพราะหนึ่งในจุดอ่อนที่สุดของรัฐบาลทรัมป์ก็คือเรื่องของการรับมือกับการระบาดของโรคโควิด -19 นั่นเองนะที่ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตยังคงเป็นที่หนึ่งของโลกใบนี้แล้วในการสำรวจความคิดเห็นที่ผ่านๆมาก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่คนอเมริกันให้ความสำคัญในการเลือกตั้งประธานาธิบดีคราวนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือการโจมตีกลับของทีมหาเสียงไบเดนว่าทรัมป์ต้องการเบี่ยงเบนประเด็นในการดีเบตมากกว่าเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟัง การดีเบตครั้งนี้ก็อาจจะเป็นทั้งคุณหรือว่าโทษกับทั้งสองคนก็ได้อย่างกรณีของทรัมป์นะครับคราวนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือทรัมป์ต้องแก้มือครับทรัมป์ต้องแก้มือจากการดีเบตครั้งแรกให้ได้คือทรัมป์ต้องทำตัวให้นิ่งกว่านี้ให้ได้นะอย่าไปแบบลุกลิกลุกลิกนะฮะไปพูดแทรกไบเดนตลอดเวลาจนฟังไม่รู้เรื่องนะฮะเหมือนกับไม่มีมารยาททางการเมืองส่วนไบเดนสำคัญที่สุดครับก็คืออย่างน้อยเขาต้องทำให้ได้ดีเทียบเท่ากับการดีเบตครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่คนส่วนใหญ่ ชื่นชมแล้วก็มองว่าไบเดนทำได้ดีกว่าที่คาดนั่นคืออย่างน้อยครับ ไบเดนต้องสติไม่หลุด เน้นในการสื่อสารกับคนดูทางบ้าน ที่กำลังเปิดทีวีที่กำลังเปิดแอปดูการดีเบตอยู่ ตอบโต้ทรัมป์ให้น้อยที่สุด อย่าไปหลงกลทรัมป์ที่พูดแทรกจนกลายเป็นการทำสงครามน้ำลายกันนะฮะอย่าไป เบี่ยงเบนนะฮะจากการเข้ามาพูดแทรกของทรัมป์จนกระทั่งไม่สนใจคนดูแล้วไปตอบโต้นะฮะไปไปมาๆกับทรัมป์จนคนดูไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นไบเดนเองอย่างน้อยต้องทำให้ได้ดีเท่ากับครั้งแรกนะครับแม้อีเวนต์นี้ครับจะถูกมองว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับทรัมป์แต่ท่านผู้ฟังปรากฏว่าวันนี้ครับทรัมป์ยังคงไม่หยุดลงพื้นที่หาเสียงนะฮะไม่ได้ไปซ้อมดีเบตอะไรยังคงเดินสายลงพื้นที่หาเสียงต่อเนื่องวันนี้ครับมีรายงานว่าทรัมป์จะเดินทางลงพื้นที่ รัฐเพนซิลเวเนียนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐ swing state ที่สำคัญ แล้วก็ในการเลือกตั้งเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยทรัมป์เอาชนะฮิลลารีคลินตันมาได้ในรัฐนี้นะครับตอนแรกเลยในการหาเสียงที่เพนซิลเวเนียเนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะครับที่นางเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งจะมาปรากฏตัว ในงานหาเสียงครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปี แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เมลาเนียจะมาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชน หลังจากเธอเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 พร้อมกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยกลายเป็นว่าเมลาเนียทรัมป์ต้องประกาศยกเลิกฮะเธอไม่ไปแล้วนะฮะไม่ไปร่วมกับสามีในการลงพื้นที่หาเสียง เนื่องจากทางเมลาเนียเนี่ยยังคงมีอาการไอไม่หยุดครับ ยังคงไอไม่หยุดเป็นผลข้างเคียง เป็นผลพวงมาจากการติดเชื้อโควิด -19 ถึงแม้ตัวเมลาเนียนะครับจะออกแถลงการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเธอนั้น ปลอดเชื้อนะฮะทดสอบหาเชื้อโควิด -19 เป็นลบแล้วก็จริง หายขาดแล้วก็จริง แต่เมลาเนียยังคงมีอาการไออยู่ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เมลาเนียก็เลยตัดสินใจไม่ไปก็ได้นะฮะเอาให้ตัวเอง อาการดีขึ้นก่อนก็แล้วกัน หายไอก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วนเมลาเนียเองนะครับ ในการดีเบตวันศุกร์นี้เนี่ยตามเวลาบ้านเราก็คาดว่าเธอเองก็น่าจะไป ให้กำลังใจนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับเหมือนกับการดีเบตครั้งแรกเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ ทั้งเมลาเนียนะฮะทั้งบรรดาลูกๆหลานๆเนี่ยก็ไปกันหมดนะฮะแล้วก็ตอนนั้นครอบครัวทรัมป์ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลย ในขณะที่คนอื่นเขาสวมหน้ากากอนามัยกัน แต่ในการดีเบตรอบนั้น ฝ่ายทรัมป์ฝ่ายครอบครัวเนี่ยนะครับไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลย คราวนี้เมลาเนียต้องโชว์ตัวอย่างให้เห็นนะฮะไปให้กำลังใจสามี กรุณาสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของฝ่ายทรัมป์ในวันนี้ก่อนดีเบตนะครับสวนทางกับไบเดนครับฝ่ายของโจไบเดนเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวครับโจไบเดนรู้ดีว่าการดีเบตครั้งนี้สำคัญมากโจไบเดน มีการซ้อมฮะซ้อมดีเบตเอาให้ออกมาดีที่สุด แล้ว ไบเดนจะส่งใครไปหาเสียงแทน ปรากฏว่าเป็นคนสำคัญเลยฮะเป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาครับโจไบเดนนะฮะขอส่งพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของเขานั่นคือโอบามา ไปหาเสียงแทนครับที่รัฐเพนซิลเวเนียที่เดียวกับทรัมป์เลยครับกลายเป็นว่าวันนี้ทั้งทรัมป์ทั้งฝ่ายไบเดนที่เดี๋ยวโอบามาไปแทนเนี่ยนะฮะ ไปที่รัฐเดียวกันทั้งคู่ไปที่เพนซิลเวเนียโดยโพลล่าสุดที่รัฐนี้ครับปรากฏว่า เดิมทีไบเดนเนี่ยนำทรัมป์ค่อนข้างขาดลอยในรัฐนี้แต่โพลล่าสุดทรัมป์คะแนนนิยมตีตื้นไบเดนขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะล่าสุดเลยโพลนะครับอยู่ที่ 49 ต่อ 45% ไบเดนเนี่ยอยู่ที่ 49% ทรัมป์อยู่ที่ 45% ตามห่างกันแค่ประมาณสัก 4 จุดเท่านั้น ซึ่ง 4 จุดนี้ ถือว่าถ้าตีกลมๆเนี่ย พอๆกันเสมอกันนะฮะเพราะว่าถ้าไป นับจากค่าความคลาดเคลื่อนด้วยเนี่ยนะครับถือว่าไม่ห่างกันเยอะแล้วคะแนนดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทรัมป์เองก็เลยมองว่าเขายังมีโอกาสครับเขายังมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้ในการเลือกตั้งที่รัฐเพนซิลเวเนียรัฐนี้นะครับถ้าเกิดชนะได้จริงโอกาสในการคว้าชัยในการเลือกตั้งใหญ่ก็จะมีสูงมากขึ้นไปด้วยแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องทำให้มั่นอกมั่นใจให้ได้ก่อนครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าไปจนถึงการเลือกตั้งในวันจริงวันที่3พฤศจิกายนนี้จะต้องเกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับล่าสุดก็เลยมีรายงานนะครับว่าทางรัฐนิวยอร์กเนี่ยจะมีการส่งตำรวจเลยฮะออกไปประจำการตามคูหาเลือกตั้งตามหน่วยเลือกตั้งทุกจุดแล้วก็ไปลาดตระเวนด้วยเพื่อความปลอดภัยรวมไปถึงหลายรัฐมีการออกข้อกำหนดเลยนะครับห้ามประชาชนพกพาปืนพกพาอาวุธเข้าไปในรัศมี100ฟุตจากบริเวณหน่วยหรือว่าคูหาเลือกตั้งครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เปิดพื้นที่การเรียนรู้แบบตลาดวิชา ตอบโจทย์ชีวิตวิถี